สวัสดีครับผมพี่น้อง เดินดินถิ่นอีสานครับผม วันนี้พาพี่น้องมาตกปลาครับผม มาตกปลาครับผม ตีเหยื่อปลอมครับผม ตีกบยาง ตีปลาคอปลา ปลาคอปลาโดนี่แหละครับผม ใส่เหยื่อยางครับผม หาตีปลาคอคลองครับ มื้อนี้บ่ได้ไปหาหนูครับผมมื้อนี้ หาล่าปลาคอครับผม ช่วงนี้ น้ำกำลังลงครับผม ลมหัวลมบอก ปลาคอกำลังลอยครับ กำลังกินเหยื่อดีครับผม ตีมาได้พักหนึ่งแล้วครับผม ได้แน่แล้วล่ะครับ แต่ก็บ่บ่ได้ถ่ายคลิปไว้ครับผม เลาะมาเรื่อยๆ พอได้กินอยู่ครับผม มาเช็คไม้เบิ่งซื่อๆครับผม บ่คิดว่าสิมีปลากินเหยื่อ ก็สิลองเอาปืนมาจ่อเบิ่งนะครับ เลยมาเช็คไม้เบิ่ง ก็มีปลากินเหยื่ออยู่ครับ ปลากัดปลาลอยอยู่ ติดตามเบิ่งเด้อครับผม สิมีแต้มเพิ่มบ่ ช่วงนี้ก็ช่วงประมาณบ่ายสองบ่ายสามนะครับช่วงนี้ แดดกำลังร้อน แดดกำลังแย่ตาครับผม บ่ตีงบ่หยังเลยหมานบ่ เล็กโตแล้ว
สอง
โอ้ย
ตัวหน่อยๆตัวนี้
กูได้
ตัวใหญ่
ว่าบ่ตีงเลยเว้ย ถ่าบักโดนกับว่าคือบ่ไปวะ ว่ามันเต็มกระเป๋าล่ะ ปลาแถวนี้ตัวใหญ่ตัวงามอยู่
หัวมันต่อ
โอ้ยแต่ว่าหกแน่ เข้าไม้ก็ยาก ลากมาโล่งๆมันแล่นออกมาใส่เลย บัด บัดมันสิเอา เอ้ลากมาโล่งๆมันสิแล่นคูรูคูรูมา บักใหญ่สวบมันว่ามันส่งบ่สายบ่ทันว่ะ เสียที่หมายมันยืนยาก
แล่นสนุกสนุกแล้วเนี่ยเขียนป้าบัวปึ๊บ นับนับ ปล่อยลงเลย
ลงหันได้สามโตบางหัน
เดี๋ยวยังเหรอ
เดี๋ยวแดดเดี๋ยวบดอยู่แดดก็เลย ฟางตา
โตโลโตโล ได้
โอ้โอ้โอ้ ตกน้ำซะแล้วเนาะ อืม ติดแต่งาใหม่เว้ย ถือเบ็ดมึงเหมิดแล้วว่าคือบ่สวบวะ ปลาหน่อยหลายครับผม กัดเบ็ดสนั่นเลยปลาหน่อย รุ่นอมเหยื่อเต็มปากพอดี กัดพอถืออยู่แล้ว มันอยู่ในเฟื่อย ใหญ่ไรเหรอครับผม ไล่แต่บ่กัด ทางออกจากขางฟังเลยครับผมงั้น ย่ำครับย่ำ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 ตั้งอีก บะ เขียวว่าปลานี่ ไล่แต่บ่กัด เอ้ยครับผม ได้เวลากลับบ้านแล้วครับผม เวลาตีมันกับบ่กัดให้เบิ่ง เวลาถ่ายคลิป เวลาบ่ได้ถ่ายคลิปมันก็กินดีคัก ปุ่น ตื่นลงอีกล่ะ เวลาถ่ายคลิปมันก็ไล่ซื่อๆครับผม มันบ่กัด ปลาหลายอยู่ครับผมปลาลอยเต็มอยู่ ปลาคอ กุ้งงามๆ โอ้ พี่น้องเอ้ย เต็มสปีดเลยพี่น้องว่าหันนี่ โอ้ย วางคันบ่ทันครับผม เหยื่อตกมันกัดเลยครับผม มือซ้ำ บ่เห็นอีกดอกบาด โอ้บักใหญ่เลยครับผมว่าหัน โอ้ย เห็นบ่เนาะครับว่าหันนี่ เอาอีกบ่เนาะ ลมกับพอลม เหยื่อตกมันสัตว์เลยครับว่าหัน ฮึอีกแล้วบ่ถืออีกแล้ว ฮึเรียบร้อย ถือบ่รอบนี้ ร้อยเรียบร้อยพี่น้องเรียบร้อยพี่น้อง เย็น สู้ มาแล้วครับผม มีสองตัวครับผม ตัวที่สองตัวแรกกัดบ่ถือตัวที่สองนำต่อครับผม อยู่บ่ อยู่อยู่ครับผม อ่า อ่า วู้ สองตัวครับผมอยู่น้ำกัน สวยงามครับผม กำลังจมอยู่ครับผมเหมือนนี่ปลาปลาประกัด อ่า นี่ครับผม น่าจะเห็นช็อตกัดอยู่มั้งครับผม ใส่งามเลยครับผม สวยงามครับผม ตัวแรกกัดบ่ถือครับผม ตัวที่สอง ล่อกัดครับผมเรียบร้อยเลย สวยๆครับผม โอเคครับผม ขอปลดก่อนครับ โดดลงน้ำเมิดซะแล้วเนาะ สรุปผลกันนะ ได้จักแต้ม เปิดออกกบโดดหนี้ซะละ เปิดออกกบโดดหนี้ซะละเนาะ ใส่ละกบอยู่ใส่ละ ต้องจับกบไปก่อน อื้อหืออื้อหือ เก็บทุกรุ่น อย่าดิ้นเด้ออย่าดิ้นเด้อ ดิ้นสิลงน้ำบ่แม่นหยังดอก
เนี่ยก็หาท่านนี่แหละ ปุ๊บไปเลย
ของมึงได้จักตัว
สาม
สามตัว <laughs> ที่ยิงได้ได้สามตัว จักแต้มวะ สองสี่หกแปดสิบสิบสองสิบสี่ตัว
กูมอเตอร์ไหนมาได้ซื้อ
สิบสี่แต้ม
ไม่ได้มึง
นี่อยู่คู่กัน บักนี่ตัวตัวกูได้ที่ว่ากูขี่รถกลับไปหามึงอ่ะ นี่ตัวนี้แต่นี่ขี่รถมานี่อีกบางพอ อยู่คู่กันไหมสามสี่ตัวไหม ฟาดลงสวบเลยไหมบ่ถือไล่ลากมาอีกตัวหนึ่ง
มาหาอยู่ในป่าบักไงหัวผู้รู้
ตัวหนึ่งสวบลาดอีกบ่ถืออีกย่ำไปอีกใหม่ที่สอง ตัวแรกสวบบ่ถืออีกตัวที่สองตัวนี้แหละสวบอ่ะนี่โดนเลย
จบไปเลย
เอาถือว่าการเสกใหม่ ใครเนี่ยอยู่ เห็นว่ากระได
งานนี้พักบุ้งเฮ็ดใหม่
มันล่มไว้มันตีเวทยากตีบ่ตรงเป่า ปลามันก็หกมันหาหม่องลงฟาดยาก ถมบ่บูลงไป อย่าดิ้นอย่าดิ้น น่ะมันสิเกิดขี้ดินกูว่า ไป จบทริปแล้วเว้ย มื้อนี้เฮา ถือว่าเป็นการเสกไม้ โอ้ยว่าสองโลกูว่าอยู่
สี่ตัว
สี่โตกับกบ หาพอดี
อ่าต้องรบพอดี
หากับกบ ใครอยู่บ่ฟาว ถ้าเบิ่งได้ ขันโพดลงไป ไม้ใดครับไม้ใดอ้าย ไม้ใดเพื่อน ไปน้ำแน่นะ ไปเฮากลับบ้าน สำหรับคลิปจกทริป เช็คหมาย ที่ว่าผ่านอยู่ ใส่โตป่า
ตัวเคยยิ้มดัง
โอ้โตงามอยู่
นี่มันแง่ก็มู
ใครแน่อยู่ เอากบเอากบมาใส่น้ำบ่มันสิบ่หลงเออมันสิบ่ลืม กับโตงามอยู่เห็นว่าก็เลย ยัดกระเป๋าอย่างเดียวแล้วเว้ย
ก็หาผู้หมอบ่ได้ก็เหี่ย
ตัวใหญ่ตัวงามอยู่ดอก
มันจะมีมือเสียมือ บุ๊บ เงียบมึงโดนแหละ ต้องหากินอยู่แล้ว
ไป เห็นบ่คนขี่รถมามอไซค์ว่าหั่น ทีมงานล่าหนูคือกันเด้อว่าหั่น ใส่ได้บ่ล่ะ มันเต็มหรอ
เนี่ยบ่ได้เลย
ยัดแนวใดล่ะเต็มเลยใส่ทางข้าง ได้บ่ อ๋อ บ่ได้ก็ต้องได้แล้ววะ ยัดเข้าไป กลับบ้าน
ใส่ก็หน่อยพอใจ
โอ้นั่นลอยอยู่นั่น บ่กินบ่นี่ บ่นี่บ่กินเหยื่อบ่นี่มันมันป่วย